ต่อไปคือการเล่นลมนะครับ ซึ่งก็ให้ดูฟอร์มการชกนะครับ แล้วก็สเต็ปเท้า รวมทั้งการออกหมัดที่เป็นชุดแบบนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยทำให้ดูไปแล้วนะครับ ก็ไปหาดูหมัดชุด ก็เป็นการออกหมัด ฮุก cross overhead roll แล้วก็สเต็ปเท้าออก จากนั้นก็เข้าโดยการปล่อยหมัด หนึ่ง สอง นะครับ
ช้าไป
อ่ะ ดูตามราชตะนะครับ นี่คือราชตะ BeamCoach ไทยบ็อกซิ่ง ปึ้งปึ้งปิดจ็อบนะครับ ท่านี้เคยเล่นให้ดูไปแล้วตอนล่อเป้านะครับ ไปดูย้อนหลังได้นะครับ เปิดจากฮุกนะครับแล้วตามด้วย cross overhead roll แล้วก็สเต็ปถอยหลัง แล้วก็เข้า one two ปึ้ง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 อย่างเงี้ยครับ ก็มีหลายคนนะครับที่ขอดูสเต็ปเท้า ก็เลยวันนี้ถ่ายภาพเต็มมาให้นะครับ อันนี้เป็นการเล่นลมนะครับ ชกลม ซึ่งเดี๋ยวไว้วันอื่นจะให้ดูการเล่นลมแบบมวยไทย หรือว่าอื่นๆต่อๆไปนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าคุณเป็นคนที่กดติดตามช่องนี้เนี่ย ไม่พลาดแน่นอน เกี่ยวกับเรื่องของการทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นนะครับ และการเพิ่มทักษะต่างๆ ปึ้งปึ้งปึกปึกต้องบอกก่อนว่านี่คือไม่ใช่การ์ดข้างถนัดของเขานะครับ แต่ว่าผมบังคับให้เขาเล่นการ์ดซ้ายครับ ซึ่ง <laughs> เขาจริงเขาถนัดขวาครับ ต้องเล่นการ์ดขวา แต่อันนี้คือบังคับให้เล่นการ์ดซ้ายครับ แต่ว่าก็ดูครับ สปีดความเร็วอะไรก็อย่างที่เห็น ปึ้งปึ้งปึ้ง สเต็ปออก ปังปังอ่ะ ไปทำตามกันได้นะ การชกลมมันง่าย คุณไม่ต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์อะไร มันก็สามารถเล่นได้ทุกที่นะครับ แค่มีลานสักนิดนึง เล่นในบ้านก็ยังได้นะครับ เล่นฟรี
เอาถังนักถังแรงเหลือสามสิบวิละ
ๆ ก็
ถังนักถังเร็ว
เป็นอีกหนึ่งวิธีการครับชกลม ปึกปึกดูไม่ทันแน่นอนอะดูคลิปนี้ ไปดูย้อนหลังครับ ผมมีสอนแบบละเอียดละเอียดกว่านี้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นจากการทำช้าๆก่อนก็ได้ อย่ารีบเนาะเอาล่ะ กดหัวใจ แล้วก็กดติดตาม แล้วเราจะแข็งแกร่งไปด้วยกัน